จะเป็นยังไงถ้าผมและเพื่อนต้องมาทำงานกะดึกร้านพิซซ่าแต่ร้านมีเรื่องแปลกๆและน่ากลัวมากๆจะเป็นยังไงกดไลค์แล้วไปดูคลิปกันเลย ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมไม่งั้นผมจะส่งนักกล้าคนนี้ไปต่อยคุณถึงบ้าน ไม่อะพี่ผมไม่กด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  อะไรนะน้องน้องไม่กดเหรอเอ้ยไอ้น้องจัดการดิ
โอ้ยผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำแล้วผมจะกดไลค์ผมจะกดไลค์ผมจะกดไลค์ทุกคลิปเลยผมจะกดติดตามพี่ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าไม่อยากให้ ชะตากรรมเดียวเหมือนน้องคนนั้นนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ พี่เดวใช่ทางนี้แน่หรอ
เอ เรามาถูกทางไหมเนี่ยโช
พี่ร้านพิซซ่าที่ไหนจะอยู่ในป่าหรือขนาดนี้เนี่ย
เออใครมันจะมากินมาลึกขนาดนี้โอ้โห
เออมันมีแน่นะ
นั่นดิ
พี่หาถูกเว็บแน่นะเนี่ย
แต่มันแต่มันถนนใหญ่นะเนี่ยมันน่าจะมีแหละ
แต่มันอยู่ในป่าลึกเลยนะใช่ที่นี่หรือ
ไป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  นั่นน่ะสิ
ใช่นี่หรือเปล่า
โอ้แถวนี้วังเวงอุ้ยเฮ้ยนี่แน่ๆเลย
เออน่าจะใช่นะไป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 
ไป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 
โอ้ยกว่าจะถึงที่นี่
ไม่มีรถสักคันเลยไม่มีใครเลยอะโช
เออหรือว่านี่มันเป็นเมืองร้างเออใครนะ
โอ้อุ๊ยมาเป็นหุ่นเลยเหรอ
เขาเดี๋ยวนะนี่นี่หุ่นหรือเปล่าอ๋อโอ้ย
เฮ้ยแต่มีคนนี่นะ เฮ้ยนี่
วัดวัด
สวัสด
คนนี่นะ
อ๋อี อ๋ออ๋อสวัสดีครับเออ
สวัสดีครับ
พวกเจ้าเป็นยามใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
เออ ครับผม
อ๋อพวกเจ้าจะมาทำงานที่นี่งั้นเหรอ
อ่ะครับผมใช่ใช่ใช่
อ๋องานโอ้ได้เลยงานที่นี่สบายมากมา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 
เฮ้ย
เออ
เดินมาดู
เขาดูเขาดูแปลกๆนะพี่
สบายจริงไหมเนี่ย
โอ้ย
ดูนี่
นั่นดิ
โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เสียงหุ่นน่ะ
โอ้ย ทำไมหุ่นเสียงงี้อะ
ดูนี่
นั่นสิ
เฮ้ยทำไมหุ่นมองเรา
โอ้ย
นี่
ด้วย
นี่คือหุ่นสามตัวและนี่คือห้องหลักเป็นห้องไว้สำหรับงานปาร์ตี้
งานปาร์ตี้เหรอ
เอาล่ะ ใช่งั้นเราไปดูห้องที่เราต้องทำงานกันเถอะ
โอ้โฮเป็น โอเคไปๆเป็นพี่พี่ไม่กล้ามาปาร์ตีแล้วเนี่ยแถวเนี้ย
โอ้ยเสียงหุ่น เสียงหุ่นน่ากลัวจังเลย
ดูดิมันมองเราด้วยอะ
พี่ที่นี่มืดมากเลยอ่ะ
เออ
อุ้ยไฟพังด้วย
อะไรวะ โอ้โฮไฟกระพริบ
นี่เหรอ
นี่ห้องทำงานเหรอห้องทำงานเล็กแค่นี้เหรอ
ใช่อะ คุณมายืนอะไรตรงนี้เนี่ย
เปล่า นี่ห้องทำงาน
อ๋อตรงนี้มีกล้องวงจรปิด
โอ้โฮ อืมใยแมงมุมนี่มไม่ปัดมั่งเหรอครับ
ไม่พวกเจ้าต้องดูหุ่นดูแลหุ่นทั้งคืน
ทั้งคืน
จนถึงหกโมงเช้า
อ๋อ
อย่าออกไปไหนเด็ดขาด
อย่าออกไปไหนด้วยเหรอ
โอ้โฮ
ใช่
ทำไมอะออกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แล้วตอนกลางคืนหุ่นจะเป็นอะไรอะทำไมต้องเฝ้าหุ่นอะ
เออทำไมต้องเฝ้า
เออ
ก็ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวก็รู้เอง
อ๋อเขาน่าจะกลัวแบบโจรมาขโมยหรือเปล่า
โอ้โอ้โฮ กลัวหุ่นหายหรือเปล่าหุ่นน่าจะแพงนะดูจากสภาพ
เออ เออ
อืมและนี่คือไฟฉาย
โอ้โฮแล้วไฟติดๆดับๆเฮ้ย
ไฟฉาย
เอาไว้ใช
โอ้โฮ้อันเบ้อเริ่มเลย
ใช่
โอ้
เอาละใกล้เวลาเริ่มงานแล้ว
โอ้โฮ
ใกล้แล้วเหรอ
อ๋อใช่ งั้นลาก่อน
ครับผม
เอ่อ ครับผม
ไปพี่
โอ้โฮโชว์
เราต้องน่าจะต้องเดินเดินตรวจก่อนหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้คืออะไรอะ ประตูปุ่มอะไรไม่เห็นกดได้เลย
โอ้สงสัยมันยังไม่ถึงเวลามั้งเขากลัวคนใช้มั่วนะ
เออ โอเค ไหนเราไปสำรวจดูซิ
แป๊บนึงเปิดไฟฉายก่อน
อันนี้ห้องอะไรอะ
โอ้อันนี้เหมือนห้องสำหรับแม่บ้านแฮะ
เฮ้ย อ๋อ ห้องทำความสะอาดเฉย ๆ
โอเค
เฮ้ พี่ว่าก็โอเคนะเนี่ย
เฮ้ยพี่หุ่นอะไรเนี่ย
หมาหรือเปล่า
หมาป่า
หมาป่าไง
โอ้ย
เออ หุ่นหมาป่าจริงด้วย
แป๊บนึงนะทำไมหุ่นพวกนี้น่ากลัวจังเลยเนี่ยมันมีเสียงด้วยอ่ะ
อุ๊ย แล้วโชว์ดูดิ มันมองตามเราได้ด้วยนะ
ผมว่าพี่น่าจะตาฝาดนะมันน่าจะเป็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพลงเพลงเพลงเปิดเอง
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ
เพลงอะไรอ่ะพี่
พี่ไม่รู้ เราลองเดินเข้าไปดูแถว ๆ หุ่นได้ไหม?
โอเค
ไหนดูซิ
ที่ตรงนี้สำหรับใช้การแสดง
อย่าทำอะไรนะ โอ้โฮ ก็โอเคนะเนี่ยตรงเนี้ย
แล้วทำไมร้านพิซซ่านี้ถึงล้างได้เนี่ยมันดูน่าเข้ามากเลยนะมีหุ่นอะไรไว้สถานบันเทิงด้วย
เออ เด็ก ๆ น่าจะชอบเฮ้ย
ไป
แล้วห้องนี้ห้องอะไรอะ?
เอ็มโพโอ้น่าจะเก็บพวกอะไรหุ่นมั้งนะ
อ๋อ โอ้โฮ แล้วมันน่ากลัวจังวะหัวมันเนี่ย
พี่พี่ดูอันนี้สีน่ากลัวกว่าเยอะเลยอะ
เออ อันนี้คือโครงข้างในมันเหรอ?
น่าจะใช่นะก็แบบตัวไหนพังก็แค่เอาของส่วนอื่นมาใส่นะไปดูห้องต่อไปกันต่อดีกว่า
โอ้โฮตาย ๆ ๆ เรารีบไปจากห้องนี้ดีกว่าพี่กลัวว่ะ เอ๊ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ ห
ตัวนี้เป็นห้อง้น้ำ
องน้ำเหรอ?
ไปเราต้องเดินตรวจก่อน
อุ๊ยห้องน้ำหญิง มีอะไรไหม ไม่มีแฮะ อุ๊ย อา
โอเค
โอเค เรียบร้อยดี เรียบร้อยดี
ไปไปไปห้องอื่นบ้างห้องน้ำชาย
ไหนดูซิ
ไปเถอะพี่ที่นี่น่าจะปกติดีแหละห้องน้ำ
ไปๆ
ห้องอะไร
ๆ ๆ ตรงนี้ เฮ้ย อันนี้ห้องอะไรอะ
โอ้ห้องนี้เปิดไม่ได้แฮะ
เหมือนจะเป็นห้องเล่นเกมเฉย ๆ นะ
อ๋อไป
ไป ๆ ๆ ๆ โอ้โฮ ทำไมที่นี่มันดูลึกลับจังเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไร อะไรหัวเราะ
อะไรใครหัวเราะอ่ะ
ใครหัวเราะ
เดี๋ยวใครอยู่ในนี้หรือเปล่าโจรโอ้ย
โอ๊ย โอ้โอ้โช
นี่มัน นี่มันเจ้าหมีเจ้าหมี
นี่มัน ทำไมมัน ทำไมมันมองพี่อะ
นั่นสิ
โอ๊ย มันน่าจะตายแล้ว ทำไมมองได้ด้วยอะ
มันมันไม่ตายพี่มันเป็นหุ่นมันไม่ตายไปกันเถอะ
เออ ไป
อืมเฮ้ยใครอะไร
เฮ้ย ใครมาร้องอะไรอีกแล้ว
นั่นสิแบบหนึ่งพี่ผมว่าร้านนี้เริ่มแปลกๆแล้วหรือว่ามีเสียงหรือว่ามีโจร
ทำไม ฮะ มีโจรเหรอ?
น่าจะใช่นะแต่ไม่สิโจรไม่น่าจะร้องอย่างนั้น
โจรมันจะมาทำเสียงอะไรได้ยังไง เขาต้องเงียบ ๆ สิ
หรือว่าอ๋ออาจจะเป็นไฟล์เสียงหรือเปล่าเหมือนตอนแรกที่เพลงเปิดเองนะสงสัยร้านน่าจะเก่าแล้วอาจจะมีหนูอะไรไปแทะอะไรแบบนี้
เออเออ นั่นน่ะสิ
อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
โอ้ย
อ๋ออันนี้เหมือนจะเป็นห้องสำหรับจัดเตรียมอาหารแฮะ
แล้วห้องตรงนี้ล่ะ
อันนี้ก็น่าจะห้องของยามไหม
อ๋อ อันนี้ห้องประตูขวาไง อ๋อ แล้วเราต้องอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
เราอาจจะต้องอยู่ในนี้ก็ได้
งั้นเราก็ไปอยู่ในนี้ดีกว่า ทำอะไรได้มั่งเนี่ย
เออผมนั่งเล่นก่อนแล้วกันมันก็ปกติทุกอย่างนะ
อืม ตรงนี้มี Camera เหรอ?
พี่เดวพี่เดวเที่ยงคืนแล้ว
เฮ้ยเที่ยงคืนแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราเผลอหลับเหรอ
นั่นสิ
เฮ้ยแย่ละแป๊บนึงต้องออกไปตรวจก่อนออกไปตรวจ
เออ เออ ตัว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 ไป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 ด้วยกัน
เฮ้ย เฮ้ยห้องนี้
ห้องนี้
ไม่มีอะไรฮะอะไรพี่
เฮ้ย โช
อะไร
พี่เห็นอะไรแปลกๆกระต่ายหายเหรอ
เดี๋ยว กระต่ายฮะอยู่ไหนอะพี่หาก่อนหาก่อนห้องห้องไหน
มันอยู่ไหนล่ะ
ห้องนี้ไหมห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่เออ
แล้วถ้ามันหายแบบนี้เราต้องทำอะไรอะโชเจ้าของร้านไม่ได้บอกนะ
เออ เออเจ้าของร้านไม่ได้บอกนี่เออเดี๋ยวนะห้องน้ำห้องน้ำไม่มีอยู่
หรือ มีมีโจรขโมยเหรอ
เดี๋ยวอาจจะล้มอยู่หรือเปล่าไม่ล้มฮะเออ
ใครมันจะมาใครมันจะมาขโมยเนี่ย
เดี๋ยว พี่อยู่ในนี้
ไหน
มันเข้ามาอยู่ในนี้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยทำไมมาอยู่ในนี้ล่ะ
เอาเป็นว่าช่างมันเถอะพี่ย้ายมันกลับก่อน โอ๊ย
โอ้ยเอ้ยอย่าร้องสิโชพี่กลัว
เอาน่ะมันอาจจะเป็นตัวที่ร้องเพลงก็ได้
เอา ค่อยๆดันค่อยๆดัน
เราค่อยดันไป
ไปไปไป โอ้ยมันออกประตูไม่ได้เนี่ย
มันมันเป็นอะไรอ่ะทำไมมันถึงร้อง
นั่นดิแล้วเราจะเอามันออกไปไงเนี่ย
อ่ะโอเคดัน
นี่ไงนี่ไงเออดัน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  ออกได้แล้วออกได้แล้ว
ไปไปไป เฮ้ย เครื่องเสียงเครื่องเสียงมันพังเหรอ
เออหรือเป็นที่ระบบอะไรของมันหรือเปล่าช่างมาเถอะพี่ว่ารีบรีบดันแล้วรีบรีบกลับเข้าห้องดีกว่านะ
เออใช่ผมว่ามันเริ่มแปลกๆแล้ว ฮึบ รีบขึ้นไปสิเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าร้องตอนนี้สิ
เสียงตัวอะไรอ่ะ
เสียงตัวไหนอะหมีเหรอ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ขึ้นไปขึ้นไป
ไปไปไป
ฮึบฮึบยกยกฮึบเอ๊บโอเค
กระโดดขึ้นไป ขึ้นไป เออ
กลับไปอยู่ที่เดิมกลับไปอยู่ที่เดิม
โอเค แล้วก็หันหน้าที่เดิมหันหน้ากลับมาที่เดิม
หันหน้าหันหน้าอ่าอ่า
อ่า
แป๊บนึงนะพี่
โอเค
เท่าที่ผมดูไอ้เจ้าหมีนี้น่าเป็นนักร้อง
อ่าแล้วไอ้กระต่ายอะ
กระต่ายน่าจะเป็นอ๋อมือกีตาร์
อ๋อนี่ไงแล้วไอ้เนี่ย
เจ้าเป็ดเจ้าเป็ดไม่เห็นมีอะไรบ่งบอกเลยแฮะ
มันไม่ใช่ไก่เหรอ
มันคือเป็ดหรือไก่อะ
เอาช่างมันเถอะเป็นว่ามันน่าจะไม่มีหน้าที่อะไรนะ
โอเคไปกันเถอะ
แล้วมันมาอยู่บนเวทีทำไมเนี่ย ไปไปไป โอ้โหโชว์พี่ว่าโอ้ยพี่ว่ามันเริ่มหลอนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
ใครใครมันใครมันตีดีดอมดอมดอมตีดีดอมอะไรอะพี่
เอออะไรวะอย่ามาเล่นแถวนี้นะเว้ย
ไปพี่เข้าห้องกันดีกว่า โอ้ห้องก็รกนะเนี่ย
ไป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 
เพิ่ม อืมห้องก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ย
เออแล้วประตูนี่ล่ะโชว์
อ๋อปิดได้ฮะ
หุย ทำไมปิดได้
ผมว่าผมปิดเองอะ
ปิดทำไมเราเราจะมีประตูไว้ปิดทำไม
เออเราจะมีประตูอยู่ด้วยทำไมหรือว่าความเป็นส่วนตัว
นั่นสิจะได้ไม่มีใครมายุ่งอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวนะผมได้ยินเสียงอะไรแป๊บนึง
ฮะอะไร
ผมได้ยินเสียงตัวอะไรวิ่งอ่ะก็ก็อยู่กันครบนี่หว่า
นั่นสิ
เอ๊ะ
เอ๊ะก็อยู่กันครบสามตัวเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะพี่หมาสีแดงมันหายไป
ฮะ เอ้าหายไปไหน
เสียงวิ่งอย่าบอกนะว่าโจรขโมยไปแล้ว
เออ นั่น
เออ
เดี๋ยวนะแล้วโจรมันจะไปอยู่ไหนอะร้านเราก็ปิดดีแล้วนะ
เออแป๊บนึงนะห้องน้ำเอ้ยพี่มันอยู่ในห้องน้ำ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ผมผมว่าร้านนี้มันแปลกๆแล้ว
โชว์ พี่ว่าร้านนี้มันไม่โอเคแล้วนะโชว์
แป๊บนึงขอเช็คก่อนว่าไม่มีใครเข้ามาจริงใช่ไหมร้านก็ ประตูล็อกยังก็ล็อกแล้วนะพี่
ก็ล็อกล็อกสนิทด้วย
เกิดอะไรขึ้นกับร้านนี้
เอ้ย พี่ว่าพี่ว่ามันแปลกๆแล้วนะ
เออไปพี่น่าจะต้องเอาไอ้หมาป่านั่นกลับห้องก่อนอะเฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ย อะไรหัวเราะ
เสียงอะไรเฮ้ยพี่ มีหมีหมี
เฮ้ย
หมี
หมี
หมีอยู่ทำไมอยู่ตรงนั้นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไอ้หุ่นพวกนี้ผู้จัดการไม่เห็นบอกว่ามันขยับเองได้ด้วย
เดี๋ยวนะ หรือว่าเราต้องปิดเครื่องมันก่อน
ไม่ใช่ว่าเราปิดไปแล้วเหรอ
เครื่องมันปิดตรงไหนอะแป๊บนึงนะ
นั่นสิ
ไม่มีปุ่มปิดเครื่องด้วย
แล้วเราต้องทำยังไงอะ
แป๊บนึงนะต้องย้ายไอหมีนี่กลับก่อนโอ้ยพี่มันหนักเกินไปอะ
ไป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  ขยับไม่ได้ด้วยโอ้ตายแล้วเอาเป็นว่าเอาแล้วหมาหมาขยับได้ปะ
เออ เจ้าหมา หมาหมาน่าจะเบานะพอดูสิพังไปเยอะเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงได้อยู่
เออ เออเออตัวเบาอยู่ตัวเบาอยู่ไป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 
ไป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 พี่พี่เข็นออกมาพี่เข็นออกมา
เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้
เข็นแล้วเข็นแล้วไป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 
ฮึบฮึบ
อ่ะโอเคโอเคไปออกออกห้องน้ำกัน
โอเค ฮึบ ฮึบ โอ้ย
ไปเลยไปเลยเฮ้ยเร็วๆหน่อยดิโอ้ย
รีบไปสิ รีบไปโอ้โห
รีบไปรีบไปรีบไป
เฮ้ย
ถ้าเราถ้าเราเผลอไปตีหุ่นจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
เราตั้งไว้แบบนี้ก่อนก็ได้นะพี่
แบบนี้เหรอ
เออตั้งไว้แบบนี้แหละ
แล้วตอนเช้าเราค่อยมาเก็บทีเดียวไหม
อืมไปพี่เราต้องตรวจห้องนี้ก่อนก็ได้ อืม
ห้องนี้ล่ะ
ไม่มีอะไรหายใช่ไหม
คิดว่าไม่นะโอ้ยโอ้ยใครร้องอะ
ไป เรากลับห้องกันดีกว่าพี่
ไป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 
ไปพี่ผมว่าเรากลับห้องกันดีกว่า
นั่นสินั่นสิโอ้ย
ที่นี่มีแต่อะไรแปลกๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
พี่เริ่มหลอนแล้วนะเนี่ย
จริงร้านพิซซ่าอะไรน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออไป
โอ้ขี้ฟงขี้ฝุ่นอะไรก็เต็มหมดเลย
โอ้ยอย่างน้อยอยู่ในห้องก็น่าจะปลอดภัย
อืมปลอดภัยแหละแต่ไฟ ไฟเขาไม่คิดจะซ่อมเลยเหรอ
นั่นดิกับพี่แบบนี้โอ้โหไม่มีสวัสดิกะสวัสดิการอะไรเลยเหรอ
นั่นสิ อืม
เออ เราแล้วเราก็ยังไม่ยังไม่ตีหนึ่งอีกเหรอ
โอ้ยมันนานมากเลยอ่ะพี่เราออกเวรหกโมงเช้าอ่ะ
เฮ้ย
อะอะไรพี่
ไปดูเอง
อะไร เฮ้ยเดี๋ยว
ไปดูเอง
เดี๋ยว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 ปิดประตูปิดประตูปิดประตูโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาพี่เข้าไปเอาพี่เข้าไปโอ้ยโอ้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 
เข้ามาเข้ามาปิดประตูปิดประตู พี่ ทำไมทำไมไก่ไก่อะ ทำไมไก่ไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อะไรอะ อะไรอะ
เดี๋ยว โอ้ยพี่มันใกล้เข้ามากว่าเดิม
เกิดอะไรขึ้น โอ้โอ้แย่แล้วโชว์แย่แล้ว
เฮ้ยพี่บวยมันเดินแล้วเมื่อกี้
โอ้ปิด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 
พี่เอาผมเข้าไปเอาผมเข้าไป
<laughs> โชว์
พี่ ผมไม่อยากทำงานแล้วอ่ะผมไม่อยากทำงานที่นี่แล้ว
ทำไงอะ เราเราเราหนีอันนี้ไหม
เขาบอกว่าถ้าอย่าหนีนี่
แล้วถ้าหนีจะเกิดอะไรขึ้นอะ
ผมไม่สนแล้วพี่นับพอกันนะสาม
ได้
สอง
สอง
หนึ่งไปพี่ไปไปไปผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้ว
หนึ่งไป ไปแล้ว
ไปพี่ร้านพิซซ่าบาร์อะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่อยู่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 
เฮ้ยไก่วิ่งไปไก่วิ่งมาพี่ไก่วิ่งมาไก่วิ่งมา
ไอ้ไก่นั่นไปไอ้ไก่วิ่งมาไก่วิ่งมา โว้ยไก่วิ่งมาไก่วิ่งมาไก่วิ่งมาปิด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 โอ้
เข้ามาเร็ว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  ไปไปไป ไปพี่ผมไม่อยู่แล้วร้านพิซซ่าที่นี่พี่จะทำงานก็ทำผมไม่อยากอยู่แล้ว
ไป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 ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ออกออกออก
กลับบ้านเราดีกว่า
โอ้ยไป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 
ที่นี่ มีแต่อะไรไม่รู้ทั้งนั้นเลย
ที่นี่อะไรอ่ะหุ่นขยับเองได้โอ้โหตาย
พี่เราค่อยไปหางานอื่นทำก็ได้นะ
เออเราไปหางานอื่นดีกว่าโอ้ย